สูง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ร้อนใหม
184เจอ 175 ครับ
่
ยูกันดานั้นเตี้ยกว่าครับ
ไอ้ไม่ใช่สกุชชี่ที่เหลือแล้วก็สลามนะคะอันนี้เป็นภาพพื้นหลัง
สีผิวนี่ไม่ต้องบอกเลยนะฮะ
ครับ
ชัดเจนนะก็จะมาดู
ตัดกันเลยนะครับสีผิว
ก็จะเร็วหน่อยนะไม่
ชัดเจน
คนละขั้วเลยครับ
อยากให้มันเกิน3นาทีหรือเปล่า
อุมาเซมาต้าครับนักชกอายุ 29ปีแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาฝึกมวยไทยมาแล้ว
ก็ชิ้นแรกจะเป็นสตรอเบอรี่ตรงนี้จะเขียนว่า Made in Thailand แล้วก็ข้างหลังจะเป็น
ประมาณ 10 ปีครับ
I love you นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเกือบ 1 ปีแล้ว
slow มาก ต่อมานะคะก็จะเป็นเมลอน bun
นะฮะ โดยอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยยิม
2ชิ้นนี้นะคะชิ้นละ 75 บาท
เป็นนักชกอาวุธครบเครื่องดุดันนะครับ
ต่อมาจะเป็นมันกุเดธามะนะคะ
โดยเฉพาะหมัดขวาเตะขวานี่หนักหน่วงรุนแรงนะครับ
จะขวดเฮ้ย
ไฟสุดท้ายนะครับเมื่อประมาณ
นะคะ ชิ้นใหญ่มาก slow มากด้วย
2 เดือนที่แล้วนะครับไปชกที่ยูกันดาสามารถเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้ได้
ชิ้นละ 140นะคะต่อมาจะเป็น choc bun นะคะ เหลืออันเดียวแล้ว เป็น size mini นะคะ
ส่วน แอปทานอาเธอร์ทัสซินสกี้ฝ่ายแดงนะครับอายุ 23 ปี
slow มาก
เป็นนักชกจากรัสเซียนะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์ยอดธงครับซ้อมอยู่ที่ศิษย์ยอดธง
ถือว่ามากแล้วนะเนี่ย ชิ้นละ 30 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็น jumbo bun เอ้ยไม่ใช่ medium bus bun นะคะ
ถนัดขวาครับอาวุธหนักอาวุธเด่นคือศอกครับ
slow มา
คนที่ถอดมงคลทางด้านมุมน้ำเงินคือมาสเตอร์ยอดครับ
ก ชิ้นละ 75 บาทนะคะดูยังไม่ขึ้นเลย
มาสเตอร์ยอดนี่เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นครูมวยนะ
ต่อมานะคะจะเป็นราคา
เป็นเทรนเนอร์ไปทั่วโลกเลย
75 เหมือนกันนะคะ
ครับ ภาษาอังกฤษพูดดีมาก
อันนี้ทำไมถึงขาย 75 เพราะว่าแพ็กเกจมันก็ยับ เพราะว่า
อุมาเซมาต้านะครับอาจารย์มีข้อมูลบอกว่าเคยชกกับยอดมวยไทยของเราก็คือแสนชัย
มันมีแพ็กเกจนะคะเป็นแพ็กเกจเป็น deluxe deluxe ฟูมานะคะ
พีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาแล้ว
ลดแล้วนะเนี่ยเป็น 75 ซื้อมา 80ก็ถือว่าขายขาดทุนไป
แล้วก็ชกกับลูกศิษย์ของบัวขาวครับคือซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆมาแล้ว จะเริ่มแล้วครับต่อยกับแสนชัย
80 บาทนะคะ
ชกบอลมาแล้วเอาละครับยกแรกเริ่มแล้วครับ
ก็ จะมีเป็นอันนี้
ตุ้งครับเป็นคู่ที่ 5
แล้วก็ อันนี้จะเป็นคิตตี้ head bun นะคะ
9 เซนครับ
พวกนี้นะคะชิ้นละ 75 บาท ต่อมาจะเป็นคิตตี้ทั้ง2ชิ้นนะคะ ก็จะเอ้ยหล่น
ชกแบบไม่ธรรมดานะครับ
ก็จะมีเป็น
ดูแบบ
โดนัทคิตตี้สีฟ้า แล้วก็ซอสราดจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็โบเป็นสีแดง ผ้าพื้นหลังนะคะ จะเป็น สีน้ำตาล แล้วก็จะมี tag แล้วก็มีลายเส้นด้วย slow มากๆ ชิ้นละ 230 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น
อาจารย์พิสันครับ
แครกเกอร์คิตตี้หรือไม่ก็บิสกิตคิตตี้นะคะ มี tag
มาอาเธอร์ศอกดีครับ
ก็ 230 เหมือนกันนะ ต่อมาจะมาดูสลามกันเลย โอเค
โอ้ยคู่นี้เก่งทั้งคู่เลยนะครับดูอาวุธแล้ว
ก็บังแสงหน่อยนะคะ ก็จะมีเป็น
ครบเครื่องไม่แพ้กันเลย
แบบรูปไก่นะคะจะเป็นรูปไก่แล้วก็เป็นรูปวงกลมนะคะ
ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก หมัดอีกทีหนึ่ง
จะมีเขียวเหลือง
ซ้ายโอ้โห
ชมพูนะคะ ตัวอย่างเราเอามาเป็นสีโอ้ยสีชมพูนะคะ
ยอดธงนะครับ
เราสงสารมาก
ค่ายมวยที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของ
นั่นเดี๋ยวเราเก็บกันนะ ตั้งยังไงอะทีเนี้ย
ฮุกซ้ายเม็ดนี้นี่ไม่โดนยังเดินลุย
โดนร่วงแน่นะ
โอเคก็จะเป็นแบบนี้
เอาละครับเซมาต้าครับ เซเมต้าน้ำเงินครับจากยูกันดา
นี่นะคะยืดแล้วก็นุ่ม
ขยับขยับแป้งแป้งหมัดเลยครับต่อยตรงนี้ไม่เข้า โอ้โหจ่อยางจ่อยางกระปน มาเตะซ้ายเตะขวานี่ครับโอ้โห
จิ้มฟินมาก
สวยงามครับมีลูกถีบ
เตะได้สองแข้งเลยครับ ฮุกซ้ายดูครับกล้ามครับ
โอเคก็ขอเอาแบบเป็นแค่นี้นะคะ
เลยครับ
ก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ มีกิจกรรมนะ
อาชายัง
ก็สกุชชี่ที่เหลือก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจทักไลน์เลยนะ